พี่น้องคะ หนูจะพาไปเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้ ไปเบิ่ง อุ๊ย แดด แดด แดดคัก อุ๊ย เบิ่งได้บ่นี่ ไปได้บ่ ไปบ่ได้แล้ว <laughs> ไปบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง จะพามาเบิ่งอันนี้ เนี่ยค่ะ ไปบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นหลุม แล้วมันก็ไปข้างสระค่ะ ถัดไปนี่ก็คือตกเลย <laughs> เพราะว่ามันตกมันอยู่นี่ ผู้ใดเคยกินแน่นี่ บักตะขบ มีหน่วยบ่ล่ะ อุ๊ย ผู้ใดเคยกินแน่ค่ะนี่ ตะขบ บ้านหนูเอิ้นตะขบ บ้านพี่น้องเอิ้นว่าอิหยังค่ะ มันจะมีรสชาติหวานๆ ตะขบนะคะ ผู้ใดเคยกินแน่ มาบอกน้องนิวเด้อค่ะ อุ๊ย ไปเบิ่งใกล้บ่ได้เลย พุ้นมันอยู่ข้างสระ ไปบ่ได้ <laughs> มันเป็นหลุมแล้ว เป็นสระของเขาเจ้าค่ะตัวนี้ เสียดายเด้ ไปบ่ได้ เสียใจละ